สวัสดีเขาใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวแบบ Virtual Tour นะคะ ในนามของบริษัท Travel is Life บริษัทที่ได้รับความไว้วางใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรินทร์ปัญญาหาร แต่ความสวยไม่หารกับใครนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าไกด์สาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาวน้อยลูกครึ่งไทยอเมริกา สูงร้อยกว่าๆชอบไหมชอบไหมนามว่านางสาวอาทิมาสอดส่องนะคะ นางสาวที่แปลว่ายังโสดขอพื้นที่โปรโมตตัวเองนิดนึงนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องไอซ์ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นไกด์ในทริปนี้ค่ะ แต่เราไม่ได้มากันสองคนนะคะ เรายังมากับ staff มืออาชีพอีก สี่ คนค่ะ ที่มากประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด พอดีเลยค่ะ ไปฟังเสียงน้องๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกมลลักษณ์เจริญพัฒน์เรียกสั้นๆว่าเจี๊ยบ ดูแลเรื่องทั่วไป สมาชิกท่านใดขาดเหลือสิ่งใด บอกเจี๊ยบได้ ส่วนเพียงเจี๊ยบนั้นขาดทุนการศึกษา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีพรหมเจริญค่ะ เรียกสั้นๆว่านาง ใครต้องการยาลมยาดมยาหม่องไก่ย่างส้มตำเอ้ยไม่มีขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมนายธีรพัฒน์พัฒนากูล ชื่อเล่นว่าปอนครับ ดูแลเรื่องทั่วไปครับผม
และก็ผม นายภูริวัฒน์ ต๊ะบันเทิง และสั้นๆว่าสุขจักครับ ผมจะให้บริการทุกท่านจนจบทริปครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแจกแท็กติดกระเป๋านะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เขียนชื่อลงบนแท็กและติดกระเป๋านะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วให้นำกระเป๋าไปให้ staff ของเราค่ะ แล้วเชิญทุกท่านนะคะ นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยบนรถโค้ชปรับอากาศของเราได้เลยค่ะ
เอากระเป๋ามาทางนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับเช้านี้นะคะ ทางเรามีอาหารและเครื่องดื่มบริการทุกท่าน ไว้รับประทานอาหารเช้าและเครื่องดื่มบนรถนะคะ โดยจะมีสตาฟ สี่คนนะคะกำลังแจกอาหารและเครื่องดื่มให้กับทุกท่านค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะ ต้องการยาแก้เมารถหรือไม่สบาย สามารถบอกกับสตาฟของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เลือกเดินทางกับเราในทริปนี้ เราจะทำให้ทุกท่านได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่ตลอดทั้งทริปค่ะ เราขอสัญญาค่ะ
ค่ะ โปรแกรมทัวร์ของเรานะคะ เป็นโปรแกรม สาม วัน สอง คืนค่ะ เดินทางตั้งแต่จังหวัดชุมพร สู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ใช้เวลาการเดินทางประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ โดยจะผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครนายก สู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ และคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมานะคะก็คือ
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน
ค่ะ และและต่อจากนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงเบาๆนะคะ ให้ทุกท่านได้ทานอาหารเช้าแล้วก็ได้พักผ่อน แล้วเราจะเจอกันอีกทีตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ หิวกันหรือยังคะ อ่า น้องดุกดิกหิวแล้วใช่ไหมคะ ไกด์รู้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และอีก สามสิบ นาทีนะคะ เราจะถึงร้านอาหารเปยวนจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาทานอาหารนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าท่านจะทานอาหาร ดื่มน้ำหรือเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เต็มที่ได้เลยค่ะ แล้วอีก หนึ่ง ชั่วโมงเรามาเจอกันนะคะ ส่วนถ้าเดินลงไปนะคะ จะมีน้องสตาฟค่ะ คอยคอยมอบกระดาษทิชชู่ให้อยู่นะคะ สามารถหยิบได้เลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ
เชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะคะ อาหารกลางวันอร่อยกันไหมคะ ทุกท่านรู้ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะคะ อีก หก ชั่วโมงเราจะเดินทางถึงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตื่นเต้นกันไหมคะทุกคน
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วก็สนุกกันอย่างยาวๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกตื่นกันหรือยังคะ ตอนนี้นะคะ Travel is life นะคะ ยินดีนำทุกท่านเยือนเมืองย่าโมนะคะ ประตูสู่แดนอีสานสัมผัสธรรมชาติด้วยขุนเขาที่งดงามด้วยม่านหมอกและดอกไม้นะคะ ที่นี่นะคะไม่ว่าฤดูไหนๆนะคะ ก็จะเขียวขจีชุ่มฉ่ำไปด้วยป่าธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะให้ไกด์สารนะคะ แนะนำทริปคร่าวๆของเราในทริปนี้ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนๆ สภาพป่าก็ยังคงชุ่มฉ่ำ ป่าไม้ทุ่งหญ้าเขียวขจีสดสวย สายน้ำไหลตกลงจากผาเสียงดังสนั่นก้องไปทั้งหุบเขา ดูลึกลับน่าเกรงขามของน้ำตกเหวสุวัต เที่ยวชมไร่ทองสมบูรณ์คลับ ท่องเที่ยว adventure สไตล์ country ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ณ ฟาร์มโชคชัย เที่ยวสูดบรรยากาศสัมผัสวิถีชีวิตตามฉบับชาวตะวันตก ที่ The mew khao yai คาเฟ่ สไตล์คันทรีกลมกลืนไปกับธรรมชาติ สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ณ The Bloom by ทีวีพูล โอโซนดีติดอันดับ เจ็ด ของโลก ข้าวโพดต้องนึกถึงไร่สุวรรณ โดดเด่นด้วยผลิตภัณฑ์ข้าวโพดทั้งสดและใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวโพดสด ข้าวโพดต้ม น้ำนมข้าวโพด และไอศกรีมข้าวโพด ร่วมเก็บความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด และความทรงจำที่ไม่รู้ลืม พร้อมกับบริการอันแสนอบอุ่นจากทีมงานตลอดทริปค่ะ
ค่ะ ข้อปฏิบัติและข้อห้ามเมื่อเข้าถึงอุทยานนะคะ ห้ามส่งเสียงดังค่ะ ห้ามขีดเขียนในที่ต่างๆนะคะ ห้ามเก็บดอกไม้หรือพืชออกจากอุทยาน ห้ามจับหรือให้อาหารสัตว์ป่าค่ะ
สูบบุหรี่ในบริเวณที่อุทยานแห่งชาติได้จัดเตรียมไว้ค่ะ ไม่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เข้าบริเวณในอุทยานแห่งชาติ และทิ้งขยะและแยกขยะนะคะ ในบริเวณที่อุทยานแห่งชาติได้กำหนดไว้ค่ะ
ไกด์สาคะวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ ไม่ไกลจากเมืองหลวงที่หลายคนฝันถึง และอยากจะมาสัมผัสสักครั้ง อุทยานเป็นผืนป่ามรดกโลก ดินแดนสวรรค์แห่งนักท่องไพร และบ้านหลังใหญ่ของสัตว์ป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นบ้านหลังใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่สำคัญและหายาก และใกล้สูญพันธุ์หลายชนิด รวมถึงนกมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิด จึงทำให้เป็นที่นิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
กิจกรรมในช่วงกลางคืนนะคะก็คือเราจะไปส่องสัตว์กลางคืนค่ะ สัมผัสอากาศหนาวยามค่ำคืน สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดถึงกลางป่า พร้อมชมสัตว์ป่าที่หายากค่ะ ได้แก่ กระทิง ช้างป่า กวาง เก้ง หมาใน และสัตว์ป่าอื่นๆค่ะ
สวัสดีกันอีกครั้งนะคะทุกคนส่องสัตว์เป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะใครเจอสัตว์อะไรบ้างคะ เมื่อกี้ไอซ์เจอช้างป่านะคะ ทุกคนคิดว่าช้างป่าเนี่ยเราจะพบเจอบ่อยไหมคะ เราพบเจอกันไม่บ่อยนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นไหมคะ
น่าตื่นเต้นกันสุดๆเลยค่ะไกด์ไอซ์
ค่ะ และคืนนี้นะคะเราก็จะพักกันในอุทยานนะคะ พักแบบกางเต็นท์ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เข้าพักเข้าที่พักแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ แล้วใครมีปัญหาอะไรนะคะ ไกด์และ staff นะคะ จะพักอยู่ที่เต็นท์หนึ่งทางโซน A เลยนะคะ สามารถไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ให้มาที่ staff น้องปอนนะคะ แล้วก็ staff น้องถูกจังนะคะ เพราะว่าคืนนี้นะคะ staff ทั้งสองนะคะ รับหน้าที่ดูแลทุกคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าใครจะเกิดปัญหาอะไรนะคะ ใครต้องการยาดม ยาลม ยาหม่อง หรือว่าใครอยากไปห้องน้ำแต่ไม่มีเพื่อนไปก็ไปเรียกสองคนนี้ได้เลยนะคะ เขาอยู่ที่เต็นท์ A ทางโซน C ค่ะ สามารถเดินไปนะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เจอแล้วค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ไกด์ไอซ์แล้วก็น้องๆ staff นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดียามเช้านะคะทุกคน เมื่อคืนเป็นไงกันบ้างคะ หลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะมาทานอาหารกันที่ร้านอาหารสวัสดิการของทางอุทยานนะคะ เช้านี้เราจะมีเมนูข้าวต้มปลาให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วถ้าใครแพ้ปลานะคะ เราจะมีข้าวต้มหมูค่ะ เชิญเชิญทางด้านซ้ายได้เลยนะคะ แล้วใครต้องการน้ำหรือชานะคะ สามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะ แล้วแปดโมงครึ่งนะคะ เราจะเจอกันหน้าบัสค่ะ แล้วเราจะไปต่อกันที่น้ำตกเหวสุวัตนะคะ ขอให้ทุกคนทานอาหารเช้ากันตามสบายเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ ก็คือปากทางเข้าของน้ำตกเหวสุวัตนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปเที่ยวชมด้านในค่ะ เราจะให้เวลาเที่ยวชมถ่ายรูปต่างๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าระหว่างเดินทางเนี่ยทุกท่านก็ต้องระวังด้วยนะคะ ระวังลื่นค่ะ เพราะว่าจะมีตะไคร่นะคะ เพราะว่าป่าที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่บ้าง ยังมีตะไคร่ มีปลิงอยู่นะคะ ก็ขอให้เดินกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ไกด์สามเนี่ยจะบอกไหมคะ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วเราจะสนุกกันจนจบทริปค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วไกด์แล้วไกด์ก็ไกด์กับ staff นะคะ ก็จะรอ support ทุกท่านอยู่ค่ะ ตลอดการเดินทางเลยค่ะ
ค่ะ น้ำตกเหวสุวัตนะคะ เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากของอุทยานแห่งชาติ เป็นน้ำตกแห่งแรกของห้วยลำตะคอง ที่ไหลผ่านหน้าผาหินทรายโค้งสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่างที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับน้ำตกเหวสุวัตทุกคนคงได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้เห็นความสวยงามแล้วนะคะ และเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่ที่ทุกคนอยากไปที่สุดนั่นก็คือ
คือ
ไร่ทองสมบูรณ์นะคะ ไร่ทองสมบูรณ์นะมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะมีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ของทริปนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ แบ่งทีมแข่งโกคาร์ทกันค่ะ และเราจะเลือกสีกันนะคะว่าใครจะได้เป็นทีมสีแดงและใครจะได้เป็นทีมสีดำนะคะ และสองทีมนี้นะคะจะมาแข่งกันทีมไหนชนะนะคะ เรามีของรางวัลให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถึงไร่ทองสมบูรณ์นะคะ เราจะให้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ รวมรับประทานอาหารเที่ยงด้วยค่ะ ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าเราจะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านอาหารทองสมบูรณ์นะคะ เที่ยงเอ่อสิบสองนาฬิกานะคะ ขอให้ทุกคนมาพร้อมกันที่ร้านอาหารทองสมบูรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไร่ทองสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะเข้าไปทำกิจกรรมข้างในค่ะ แต่ก่อนเข้าไปนะคะ เราจะมีบัตรแจกค่ะ บัตรนี้นะคะเป็นบัตรกิจกรรมค่ะ สามารถใช้ได้ สาม กิจกรรมนะคะ เชิญทุกคนนะคะ รับบัตรที่น้องสตาฟทั้ง สี่ คนได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ไกด์สารนะคะ บรรยาย บรรยาย แล้วก็พาทุกคนเข้าไปเที่ยวชมนะคะ ส่วนใครที่อยากทำกิจกรรมเพิ่มเติมมากกว่า สาม กิจกรรมนะคะ สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ ในราคากิจกรรมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ส่งต่อให้ไกด์สารเลยค่ะ
ค่ะไร่ทองสมบูรณ์คลับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ adventure นะคะ เป็นการท่องเที่ยวสไตล์ตะวันตก มีกิจกรรมให้เราเล่นมากมายเลยนะคะ เช่น บีบีกัน จัดเต็มความสนุกตื่นเต้นเต็มพิกัดกับสนามบีบีกัน เหมือนกำลังเล่นอยู่ในสนามสงคราม รอกลอยฟ้า เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นและท้าทาย คุณจะบินได้เหมือนนก แล้วกลับมาโดยกระเช้าลอยฟ้า รถโกคาร์ท ฝึกทักษะการขับรถยนต์ ในสนามเส้นทางเรียบภายในเวลาที่กำหนดประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะคะ โดยทางเรานะคะจะมีกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ ก็คือการแข่งรถ เอ ที วี เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยนะคะ และเราจะใช้เวลาอยู่ในไร่ทองสมบูรณ์ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายนะคะขั้นแรกนะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ชนะด้วยค่ะ และทีมที่ชนะเราบอกไปแล้วนะคะ ว่าจะมีรางวัลค่ะ รางวัลนี่ค่ะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวขอให้หัวหน้าทีมนะคะ มารับรางวัลไปด้วยนะคะ ค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเราทานอาหารแล้วก็ทำกิจกรรมที่ไร่ทองสมบูรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปต่อที่ฟาร์มโชคชัยค่ะ เราจะไปต่อที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะไป The mew เขาใหญ่แล้วเข้าที่พักกันค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราก็จะเดินทางเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ทุกท่านก็พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเราจะมาปลุกนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ก็ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงฟาร์มโชคชัยกันแล้วค่ะ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวฟาร์มโชคชัยค่ะ แล้วให้ไกด์สารนะคะ เป็นผู้ผู้บรรยายค่ะ
ฟาร์มโชคชัยนะคะ เราจะชมการแสดงวิถีโคบาล ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายแบบคาวบอย การดำรงชีพ อาหาร และการละเล่น จึงถือเป็นวิถีชีวิตที่แสดงออกและยังคงความเป็นเอกลักษณ์ มีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ เช่น กิจกรรมรีดนมน้องวัว พบกับน้องวัวโคนม สายพันธุ์โชคชัยฟรีโอเชียน ท่านจะได้ลงมือรีดนมน้องวัวด้วยตนเองเลยนะคะ เรียนรู้กระบวนการเก็บน้ำนม กระบวนการจัดการนมตั้งแต่ออกจากเต้า กิจกรรมซูเปอร์เจน รับชมจุดเริ่มต้นของน้ำนมคุณภาพสูง ที่ต้องคัดสรร ซึ่งสายพันธุ์โคนมที่ดีที่สุด ไอศกรีมเวิร์กช็อป เรียนรู้ถึงขั้นตอนการผลิตไอศกรีม อืม มิ้วของฟาร์มนะคะ พร้อมแบ่งปันความชื่นชอบกับเพื่อนๆ ปิดท้ายด้วยการชิมไอศกรีมแบบสดใหม่ฝีมือตัวเองนะคะ และทุกท่านสามารถแวะซื้อผลิตภัณฑ์ นมแปรรูปทั้งนมอัดเม็ด ไอศกรีม โยเกิร์ต ทอฟฟี่นมเป็นของฝากอีกด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะคะ นี่เราก็ได้ไปเที่ยวฟาร์มโชคชัยกันแล้วนะคะ ทุกท่านได้ของฝากอะไรติดไม้ติดมือกันมาบ้างไหมคะ อ่า ไกด์ไอซ์ได้อะไรมาบ้างคะ
ไกด์ไอซ์ได้ทอฟฟี่รสนมมาค่ะ ทอฟฟี่รสนมนะคะ เป็นทอฟฟี่ที่แปรรูปโดยฟาร์มโชคชัยค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปเห็นขั้นตอนกันมาแล้วนะคะ แล้วทอฟฟี่อันนี้นะคะ นอกจากไกด์ไอซ์ไม่ได้เอามากินเองด้วยนะไกด์สา ไกด์ไอซ์เอามาแจกค่ะแจกให้กับผู้ชนะนะคะ
ไอ้ยา
เดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีผู้ชนะนะคะ รับไปเลยค่ะ ไกด์สาล่ะคะ ได้อะไรมา มาตั้งสองกระปุกแน่
อ๋อ ได้โยเกิร์ตมาค่ะ เป็นโยเกิร์ตที่ทางฟาร์มโชคชัยนะคะ
ว้าว
ได้ผลิตเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ก็คืออยากจะเอามาให้ลองแจกให้ทุกคนได้ลองชิมกันค่ะว่ารสชาติมันจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ไกด์ไอซ์อยากชิมไหมคะ
อ๋อ ไกด์ไอก็อยากชิมค่ะ ทำยังไงดีคะเนี่ยไกด์ไม่ได้ซื้อมาด้วย
ถ้าอยากชิม ถ้าอยากชิมก็ต้องร่วมกันเล่นเกมนะคะทุกคน
โอ้โห แสดงว่าผู้ชนะนี่ต้องโชคดีกว่าเราแน่เลยอะ เพราะเราไม่ได้กินแต่ผู้ชนะได้กินนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ The mew เขาใหญ่ ไป The mew เขาใหญ่
โอ้
ถ้าไม่ได้ไปถ่ายรูปเราจะไปทำอะไรดีคะเชฟสา
เอะไปกินอาหารหรือเปล่านะ
หรือว่าเราจะไปปลอมตัวเป็นเชฟแล้วก็ไปทำอาหารให้ลูกไก่
เอ๊ะ
ไม่ดีนะคะ ให้เชฟทำดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ The mew Khao-Yai แล้วเราเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะ คืนนี้ที่พักของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ ให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่าค่ะ ว่าที่พักของเราจะสวยแค่ไหนค่ะ
The mew Khao-Yai นะคะ ตลาดสุดชิล แหล่งรวมความชิลภายใต้การตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ เพื่อรับประทานอาหารค่ำเมนูอาหารสไตล์โฮมเมดน่ารับประทาน เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ยกให้พิซซ่า ต้มยำกุ้ง แป้งบางกรอบ โรยหน้ากุ้งลายเสือเนื้อแน่นนะคะ เด้งดึงเวลาเคี้ยวกลิ่นหอมซอสต้มยำกุ้ง ที่ทำจากสมุนไพรสดๆ ไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ เราจะใช้เวลาที่นี่ สาม ชั่วโมงค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาเวลากันด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีตอนเย็นทุกๆท่านอีกรอบนะคะอ่าเราได้ไปเที่ยวกันที่ตลาดนัด The mew Khao-Yai นะคะ ทุกๆท่านได้ไปชิมอาหารอะไรกันมาบ้างคะ
ไกด์สาวคะเมื่อกี้ไอ้ไกด์ไอเห็นนะคะ คุณฟูฟ่วยอะค่ะ เขาไปกินพิซซ่าแต่เขาไม่ชวนไกด์ไอเลยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าพิซซ่าที่นี่ต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วแล้วไกด์สาวรู้ไหมคะว่าไอไกด์ไอกินอะไร
ไปกินอะไรมาคะ
ไกด์ไอไปกินส้มตำร้านข้างๆค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ เราก็ไปกินพิซซ่ากันมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือพิซซ่านะคะ
ค่ะ เพราะว่าพิซซ่าที่นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบโฮมเมดค่ะ เขาจะทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ ซึ่งต่างจากพิซซ่าในห้างทุกๆอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครไม่ได้มา มาแล้วไม่ทานพิซซ่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าอร่อยมากจริงๆดูพุงไกด์ไอซ์สิคะ
อร่อยมากจริงค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะเข้าที่พักกันแล้ว
ค่ะ ชื่อที่พักอันนี้ชื่ออะไรคะไกไอซ์
ลาเลน่ามาร็อกค่ะ อ่าแค่ชื่อที่พักก็สุดเก๋แล้วนะคะ
โอ้ย
ที่พักที่นี่นะคะ จะเป็นที่พักสไตล์อินเดียค่ะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากไกด์ไอซ์ไม่รู้ว่าคืนนี้ไกด์ไอซ์จะถ่ายรูปทั้งคืน แล้วจะได้นอนไหมเนี่ย
เตรียมชุดมากี่ชุดเนี่ย
เออ โอ้โห เต็มกระเป๋าเลยค่ะ ที่นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากเลยค่ะ เหมือนกับเราไปอินเดียจริงๆเลยนะคะ และถ้าใครคิดว่าเราไม่มีชุดอะค่ะ เขามีชุดให้เช่าค่ะ มีชุดให้เช่าเลยนะคะ สามารถเช่าชุดถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คืนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เข้าที่พักแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ไกด์ไอซ์นะคะ อยู่ที่ห้องหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะคะ เมื่อคืนหลับกันเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะสดชื่นนะคะ ดูหน้าตาน้องดุกดิกสดชื่นสดใสพร้อมเที่ยวต่อเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ นะคะแล้วก็จะเที่ยวกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับชุมพรกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวกันที่ The Bloom by ที วี Pool นะคะ ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ค่ะ เราจะให้ทุกๆท่านนะคะ ถ่ายรูปมาอวดไกด์กันด้วยนะคะ แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันที่ร้านข้าวโพดหวานไร่สุวรรณค่ะ
ค่ะ The Bloom by ที วี พูล นะคะ สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โอโซนดีติดอันดับ เจ็ด ของโลก ให้เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปทั้งทุ่งดอก Forget Me Not ทุ่งดอกเดซี่ ทุ่งดอกทิวลิป ทุ่งดอกลิลลี่ สวนดอกพิทูเนีย และดอกอื่นๆอีกมากมายนะคะ โอบกอดด้วยขุนเขางดงามเกินคำบรรยายเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆมาอวดกันนะคะ
ค่ะและในตอนเที่ยงนะคะ พวกเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปรับประทานอาหารกันที่ซูเซนตี้ปากช่องค่ะ และไกด์ไอนะคะ อย่างที่เรามาคุยกันตั้งแต่ก่อนหน้านะคะ ว่าเราจะมีของรางวัลมาแจกทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ และเกมที่เราจะให้เล่นของรางวัลค่ะ ง่ายง่ายถ้าทุกคนจำได้นะคะ ไกด์นะคะ เคยพูดคำขวัญของโคราชของเมืองนครราชสีมาไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมคะไกด์สา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใครที่จำได้นะคะ รับไปเลยค่ะของจากเราสองคนนะคะ มีใครจำได้ไหมคะ
อ่า
นะคะน้องดุกดิกยกมือ น้องดุกดิกจำได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้น้องดุกดิกลองพูดนะคะ ถ้าพูดผิดเรามีบทลงโทษไหมไกด์มีไหมคะ ไม่มีดีกว่าเนาะสงสารอ่าโอเคค่ะ
ไม่มีดีกว่าค่ะ
ให้น้องดุกดิกพูดดีกว่าค่ะ
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนค่ะ
โอ้ย อย่างนี้รางวัลก็ต้องตกไปที่น้องดุกดิกเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลสองอย่างนี้นะคะ ให้น้องดุกดิกเลยนะคะ ถือว่าเป็นของรางวัลปลอบใจจากไกด์สุดน่ารักนะคะ
นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของขวัญจากพวกเรานะคะ ที่พวกเราได้ซื้อมาจากฟาร์มโชคชัยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นทอฟฟี่แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะที่เราไปเที่ยวสวนดอกไม้กันมานะคะ มีใครมีรูปสวยๆมาฝากไกด์ไหมนะ เมื่อกี้ไกด์แอบไปถ่ายรูปกับน้องฟูฟวยมาด้วยนะคะ ไกด์สาได้ไปถ่ายรูปกับใครมาไหมคะ
เอ๊ะถ่ายรูปกับใครดีนะ รอดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะถ่ายรูปกับใครเราจะขึ้นให้นะคะ ให้ทุกๆท่านได้ดูกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไกด์นะคะ จะมีรูปสวยๆของไกด์สองคนนะคะ สวยมากๆค่ะ จะขึ้นให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วก็สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเป็นที่ไหนกันคะไกด์สา
ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านข้าวโพดหวานไร่สุวรรณค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ก็จะได้ซื้อของฝากนะคะ ของที่ระลึกไปฝากคนที่บ้านกันได้ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมซื้อมาฝากไกด์ด้วยนะคะ ไกด์หิวค่ะ
ร้านข้าวโพดหวานไร่สุวรรณ พิกัดช้อปปิ้ง ซื้อของฝากยอดนิยมนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ข้าวโพดของไร่สุวรรณมีคุณภาพสูง จึงมีผลิตภัณฑ์ข้าวโพดหวานฝักสด ข้าวโพดต้ม น้ำนมข้าวโพด ไอศกรีมน้ำนมข้าวโพด อีกทั้งไร่สุวรรณมีส่วนช่วยสนับสนุนชุมชนในการทำสัญญากับเกษตรกร ให้นำเมล็ดข้าวโพดไปปลูก และส่งผลผลิตกลับมายังไร่สุวรรณค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับร้านข้าวโพดไร่สุวรรณนะคะ ใครได้ของฝากอะไรมาบ้างเอ่ยไกด์สาได้อะไรมาเนี่ย
นี่ค่ะไกด์สานะคะได้ไอศกรีมข้าวโพดมาค่ะ ก็คือจะหอมข้าวโพดนะคะ เหมือนที่เขาบอก ก็คือจะซื้อมาลองชิมค่ะ มีใครอยากชิมไหมคะ ไม่ให้ค่ะ
ส่วนไกด์ไอซ์นะคะ ได้น้ำนมข้าวโพดมาค่ะ รสชาติเข้มข้นมากค่ะเพราะไอซ์แอบไปชิมมาแล้วแล้วก็เลยซื้อกลับกะว่าจะเอาไปฝากครอบครัว
โอ้
แต่ถ้าเกิดลูกทัวร์อยากกินอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะคะ ก็มามาลองชิมได้นะคะ ไกด์อนุญาตค่ะ และเดี๋ยวนะคะต่อไปนะคะเราก็จะไปแวะทานอาหารเที่ยงกันที่ซูเซนตี้ปากช่องนะคะ จะเป็นอาหารแบบเซตโต๊ะนะคะ ให้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกันเนาะทุกคนจะได้ทานอาหารเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะกลับชุมพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราจะเดินทางต่อกันยาวๆจนถึงจังหวัดชุมพรกันเลยนะคะ หรือว่าใครปวดหัวหรือต้องการยาแก้เมารถนะคะ สามารถบอกสตาฟได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะอีก สิบ นาทีเราก็จะถึงละแมกันแล้วนะคะ ทุกท่าน ก็ไกด์ไอซ์กับไกด์สานะคะ ก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆอยากจะบอกนะคะ ก็คือไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลานะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการที่เราได้มาเที่ยวร่วมกันนะคะ ทางเรานะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้เราได้นำเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพค่ะ
ในนามของบริษัท Travel is Life นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้ทาง Travel is Life จำกัด ได้บริการและดูแลทุกๆท่านตลอดจนจบทริปค่ะ
ค่ะ และทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกท่านนะคะ จะกลับไปด้วยรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปทั้งหัวใจเลยนะคะ และหวังว่าในทริปหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในนามของสตาฟยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ดูแลทุก ๆ ท่านจนจบทริป
หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับกระเป๋าจากพวกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่ทริปหน้า